สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่น้องๆของเรามาสแกนวีซ่านะครับ พี่ๆนะครับ เริ่มจากน้องพี่คนแรกพี่ต้อยนะครับพี่ต้อยโอเคเนาะดีใจเหมือนกันเนาะได้สแกนวีซ่าละเร็วๆนี้ก็จะได้บินแล้วนะครับ
พี่ก็ดูเหมือนกันแต่ก็กลัวกับปี แต่ก็บอกว่าดี
อีกคนหนึ่งอรรถพลของเรานะครับสวัสดีครับอรรถพล
ไม่รู้ว่าจะดีขนาด
<laughs> พี่ละนายสวัสดีครับ
วิ วิจิตวิจิต มีประวัติสูบบุหรี่ไหม
คนเดิมเช่นเดิม
สูบบุหรี่เปล่า
ครับพี่สิริพงศ์
ครับผม เราเบียร์ดื่มไหม
<laughs> และสุดยอดของเรานะครับ พี่ใหญ่พี่จตุพลนะครับโอเคและทุกคนในวันนี้ก็ได้มาสแกนวีซ่ากันนะครับ ตอนนี้ไต้หวันก็เริ่มรับสมัครจะได้เข้ากันหลังตรุษจีนวันที่ สิบห้า นี้ก็จะมีการขยับขยายในการเริ่มเข้าประเทศนะครับ
รัฐพล สูบบุหรี่ไหม
สูบครับ
เราเบียร์ดื่ม
ดื่มครับ
มีประวัติเสพยาเสพยา
ไม่มีครับ
กัญชงกัญชากระต้มกระท่อมไม่มีนะไม่มีครับ
น้องอรรถพลของเรา เราก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ
คนนะ
ก่อนไปทำวีซ่าเราก็ต้องตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดนะครับ
โอเคครับที่หนึ่งครับ คนต่อไปโรจนันท์ครับ
โอเค ก็ขอประชาสัมพันธ์ไว้นะครับ
เชิญครับ
ว่าใครที่สนใจก็มาสมัครงานเรียนได้เลยนะครับกับทีมงานที่ยอดเยี่ยมนะครับ
สูบบุหรี่ไหม เราเบียร์ดื่ม
โอเคสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับสมัครคนงาน สวัสดีครับผม
กินอะไร